เจอทางโค้งแรกครับ โอ้โห วิ่งลูดเข้าไปสามคันรวด โอ้ย เกือบชน โอ้โห ผ่านมาได้ยังไงไม่รู้ งงตัวเองเหมือนกัน ขับมาได้ยังไงวะเนี่ย เอาละค่ะก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่กำลังเดินชมงานมอเตอร์โชว์อยู่ในวันนี้นะคะวันนี้พบกับพิตตี้คุณแม่ซูซี่ค่ะ เรามาพร้อมกับรถ acura nsx มาวันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ธรรมดานะคะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สามจุดห้า ลิตร ซื้อวันนี้แถมไปเลยนะคะ twin turbo วี หก ค่ะตัวเบ้อเร่อเลยวันนี้ก็มาในโฉมของรถปี หนึ่งเจ็ด นะคะ ถึงรถจะเก่าหน่อยแต่อร่อยแน่นอนค่ะ มีสีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน สีแดงน้ำเงินดำขาว วันนี้ตัวที่นำมาโชว์นะคะ เป็นรถสีขาวค่ะ บั้นท้ายนี่น่าตบป้าป้าบเหลือเกินนะฮะ มาดูภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ เปิดเข้ามาภายในรถเราก็จะได้พบกับ cockpit ของรถค่ะ และแน่นอนสัมผัสแบบนี้ทำให้นึกถึงรถสปอร์ตแน่นอนค่ะ ก็เพราะว่ารถมันเป็นรถสปอร์ตนะคะ มันไม่ใช่รถอีแตน เอาละค่ะ แล้วเวลานี้ก็มาถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทฟังเสียงพร้อมกันเลยนะคะ อุ้ยเสียงบาดใจคุณแม่เหลือเกิน ภายด้านข้างนี้ก็ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยงามสวยหรูสุดๆเลยค่ะ ขอบอกเลยว่าถ้าได้ขับคันนี้นะคะ คุณจะได้รับ buff เจียวหอมบวกถึง สี่จุดห้าห้าห้า ล้านเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ และพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าที่จะสั่งซื้อวันนี้ภายในงานมอเตอร์โชว์นะคะ เราไม่ขายค่ะ เราจะเอาไปขับเองแฮ่กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผม Zenzozay ฮะ เมื่อกี้ก็มีพิตตี้มาโฟนให้ให้ฟังรายละเอียดของรถกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ วันนี้เราก็จะเอา acura nsx มาลองขับกันดูนะครับ ก็มันเป็นรถญี่ปุ่นอีกคันหนึ่งที่เราชอบทรงมันนะ ทรงมันสวยดี ก็เลยเอามาลองขับกันให้ดูเล่นๆ ที่สำคัญคือมันเป็น all wheel drive ด้วยฮะ ขับง่ายนั่นเอง อ่า มา ลองเร่งโชว์กันดูสักหน่อย อืม เสียงนี่เร้าใจสุดๆไปเลยฮะ อ่า เข้าโค้ง เกือบแหกโค้งไปแล้วเมื่อกี้ พอดีเร่งแล้วมันเพลินไม่หน่อย เอาทางตรงยาว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่าไหนๆก็จะวิ่งทางตรงยาวอย่างนี้แล้ว เราไปแข่งแดกให้ดูเลยดีกว่า มาสนาม drag อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเรามาแข่งให้ดูกันฮะ กับเจ้ารถ acura nsx หรือว่าชื่อที่ขายในญี่ปุ่นก็ Honda นั่นเอง พอมาอยู่ฝั่งอเมริกาคันไหนหรูๆหน่อยก็จะกลายเป็น Acura นะ อารมณ์แบบ Toyota กับ Lexus ประมาณนั้น อ่า มา โอ้โห รถดำหมดเลย เราเป็นรถขาวคันเดียว ท่ามกลางรถสีดำ อือหือ Lamborghini Huracan ฝั่งขวาเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด ไปแล้วฮะ ออกตัวนำริ้วเลยครับ นำขาดลอย สับขึ้นเกียร์ห้า วิ่งยาวฮะ เกียร์หก สภาพอากาศค่อนข้างจะเลวร้าย ขับอยู่ท่ามกลางพายุหิมะ ขึ้นเกียร์เจ็ดแล้ว ความเร็วตอนนี้ไปที่ สามร้อย สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ย ข้างหลังนี่เริ่มตามไม่ทันแล้วฮะ ยิงยาวครับงานนี้ สามร้อยยี่สิบ ข้างหน้าทางโค้ง อุ้ย เข้าโค้งก็ถือว่ายังดึบอยู่ฮะ ใช้ได้ ไป เส้นชัยอยู่แค่ข้างหน้า สามร้อย ผ่านโค้งมาเหลืออยู่ สามร้อยสิบห้า แล้วก็เข้าเส้นชัย ที่หนึ่งไปแบบสบายๆ ที่สองเป็น Lamborghini Gallardo Spider แล้วก็มี Lamborghini Huracan อีกสองคันตามท้ายมา ก็โชว์หล่อไปก่อน ตาแรกเบาๆ เปิดมาก็หล่อเลย หล่อทั้งคนหล่อทั้งรถ เออ <laughs> ไม่ค่อยจะอวยตัวเองเลย เลเวลในการแข่ง drag up ขึ้นมาถึงเลเวลที่ห้าฮะ แล้วก็เลเวลของเรา up ขึ้นมาเป็นเลเวลที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด แบบหนึ่งดาว อ้าวหมุน wheel spin ได้หนึ่งครั้ง เพื่อที่จะลุ้นรถเบนซ์เมอร์ซิเดส เอ่อ โถเอ้ย อีกนิดเดียว เกือบได้ละ
You're through to the next round of the drag strip.
อ่าปลดล็อกด่าน
Fair warning, the engines are getting steadily bigger.
แข่ง drag ใหม่ท่ามกลางหิมะ
Nothing you can't handle, right?
เป็นสนามแข่ง drag ในหิมะ แต่ว่ายังไม่ไปแล้วกัน วันนี้ฮะ มีโปรเจกต์ใหม่ เราจะไปซื้อบ้าน นี่ ช่วงหน้าหนาวไม่ค่อยมีโปรเจกต์จะไปซิ่งที่ไหนนะฮะ ถนนมันลื่น ขี้เกียจซิ่งมาก
Turn around
เพราะฉะนั้น เราจะเน้นแบบสายชิวๆครับ
when it is safe to do so.
วันนี้เราจะมาแบบชิวๆ อ่า ขับรถไป
Recalculating route. In one hundred meters,
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ
turn left.
เราจะขับรถไปซื้อบ้านหลังใหม่ อ่า ชมความสวยงามของธรรมชาติเวลาที่หิมะตก ขับรถชิวๆ ไปดูบ้านหลังใหม่ของเรากัน เป็นบ้านสายชิลฮะ บ้านริมทะเลนั่นเอง มีชายหงชายหาดสวยๆ เฮ้ย ทางโค้ง เชิบเชิบเชิบ อื้อหือ เกือบเลย เกือบเลย อ่า มา ตัดเข้าโค้งขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตอนนี้ถึงบ้านของเราเรียบร้อยแล้ว บ้านที่เราตั้งใจว่าจะมาซื้อนะ มีชื่อว่า Trash Corner อ้าว มา ชมวิวสวยๆของบ้านหลังนี้กันหน่อยดีกว่า บ้านราคา ห้าแสน ซื้อวันนี้แถมฟรีมาโคแชท เราอยู่ที่นั่นหรือยัง กับ Super Wheel Spin หมุนได้ สองครั้ง ไปซื้อเลย
I'll go sort the paperwork. You just stay on dry land till I get back.
จะ ได้อยู่บ้านใหม่บ้างสักที เปลี่ยนบรรยากาศนะ บ้านเดิมๆอยู่บ่อยแล้ว คุณจะตั้งบ้านหลังนี้ให้มันเป็นบ้านปัจจุบันเลยใช่ไหม ได้จัดไปฮะ ไหนๆก็ซื้อทั้งทีละ เราก็จะมาอาศัยบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลักไปเลยนะ มา ได้บ้านมาแล้วฮะ ตอนนี้บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเราแล้ว Zenzozay House ชื่อโคตรหล่ออ่ะ ขนาดแค่ชื่อยังหล่อขนาดนี้แล้ว หน้าตาจริงจะหล่อขนาดไหนเนี่ยปะทุย อวยตัวเองอีกแล้ว อ่ะ ชมวิวซะหน่อย เราจะมาปล่อยโดรน สำรวจบรรยากาศรอบบ้านอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะ นี่เป็นบ้านที่อยู่ติดกับริมทะเล อันนี้ก็จะเห็นชายหาด เนี่ยจากตัวบ้านเดินลงไปก็ถึงชายหาดเลยนะ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีเก้าอี้นั่งเล่นชายหาด มีป้อมยามด้วย ป้อมยามมาอยู่อะไรตรงนี้ อันนี้ก็เอาไว้จับปลา โอ้โห บรรยากาศนี่เหมือนเป็นบ้านชาวประมง ฮะ มาแวะดูข้างในบ้านกันบ้างฮะ ข้างในบ้านเข้าไม่ได้ฮะ เป็นบ้านหลอกโง่ๆเฉยๆ แต่เราสามารถส่องดูข้างในได้ มีประตู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอยขึ้นมาข้างบน เออ นี่ดูข้างในนั้น โอ้โห ข้างในนั้นเป็นห้องรับแขกฮะ มีห้องรับแขกอยู่ที่ชั้นสอง มีทีวีติดผนัง เท่าที่สังเกตดู มาดูอีกห้องดิ ห้องนี้ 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 เออ ห้องนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องครัว โอ้โห ห้องครัวมีเคาน์เตอร์อย่างนี้ นี่ก็คือบ้านของเราเอง Zenzozay House มีบ้านหมาอยู่ข้างๆด้วย บ้านหมาก็ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง ไม่ใช่ละ นี่มันลงจอดรถละ บรรยากาศรอบบ้านค่อนข้างจะชิล ชิลสุดๆไปเลย ชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นก็น่าจะเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ มีเรือแถมให้ด้วยลำหนึ่ง แต่เอาเรือไปขับไม่ได้นะเกมนี้ขับได้แต่รถอย่างเดียว จบการ on tour บ้าน หลังจากที่เรามีบ้านหลังใหม่แล้วนะฮะ เราก็ต้องไปทำภารกิจของเรากันต่อ ไปทำอะไรกันดี ไปทำภารกิจประจำสัปดาห์ดีกว่า ดูซิ Festival Playlist วันนี้มีอะไรให้เล่นบ้าง แข่งชิงรถกระบะ Chevrolet แซด อาร์ สอง กระโดด พี อาร์ Stunt แจก Super Wheel Spin Super Wheel Spin ไม่เอาดีกว่า เอาอันนี้เป็นแจกรถเบนซ์ จี ที โฟร์ กับรถกระบะ Chevrolet แซด อาร์ สอง เอาคันไหนดีวะ เอา รถเบนซ์ละกัน ชอบความหรูหรา รถกระบะมองข้ามไปก่อน มาเดี๋ยวเราไปแข่งกัน รายการแข่งขันนี้กำหนดว่าใช้รถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive ในคลาส เอส วัน เก้าร้อย โอเค ได้ น่าจะมีเยอะแยะอยู่ รถคลาส เอส วัน ที่มันขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะ ถึงจะได้รถเบนซ์ ถ้าได้ที่สองกับที่สามได้แต่ตังค์ เอ้า ไปแข่ง
So, even though it's freezing out there, we've still got loads of people braving the weather to watch this seasonal.
มีสนามให้ แข่งทั้งหมด สามสนาม
I don't suppose that has anything to do with you, does it?
สนามนี้กำหนดไว้ว่าใช้รถ All Wheel Drive เท่านั้น ขับเคลื่อนสี่ล้อ เออ แล้ว บี เอ็ม มันมาได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ก็เอาเป็นว่ารถคันไหนก็ตาม ขับหน้าขับหลังหรือว่าขับสี่อยู่แล้วเนี่ย คันไหนที่เอามาแปลงมันขับสี่ไว้เรียบร้อย เราก็สามารถเอามาลงแข่งในสนามนี้ได้นั่นเองฮะ ไป ประเดิมคันแรกด้วย acura nsx คันที่เราเลือกมาแต่แรกเนี่ยแหละ มันเป็นรถที่ขับสี่ล้ออยู่แล้วนะ เดิมๆเลยก็ขับสี่ล้อ ต่อให้สนามนี้จะเอารถคันที่มันขับสองมาแปลงเป็นขับสี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เราจะใช้รถที่เดิมๆมันขับสี่อยู่ละ ออกตัว โอ้ย มาเลยครับ เริ่มมาถึงก็เจอกับ Audi อาร์ แปด แซงไปก่อนหนึ่งคัน ตามท้าย Lamborghini Gallardo เป็นรถขับสี่ทั้งหมดนะ ที่เห็นอยู่ในที่นี้ อยู่ในอันดับที่เจ็ดครับ เอาละฮะ เริ่มจูบตูดแล้วก็แซงทางขวา ข้างหน้าเป็น Ford อาร์ เอส สองร้อย โดนเบียดกระแทกออกทางขวาไป โอ้โห รถอะไรเนี่ย Civic Honda Civic นะฮะ จูนมาสำหรับแข่งแรลลี่โดยเฉพาะ เอาแซงขึ้นมา ตามท้ายอยู่แค่คันเดียวเท่านั้น จากัว ซี เอ็กซ์ เจ็ดสิบห้า โอ้โห ทางโค้ง เขาเบรก เราไม่ค่อยจะเบรก เอาลูดแล้วก็แซงวงในฮะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่อันดับหนึ่ง อุ้ย คนกระแทกไปเล็กน้อย แต่ยังไม่ถึงกับเสียหลัก ตอนนี้จากัวก็ยังตามท้ายอยู่ โอ้โห แซงออกทางซ้ายไป ปาดกลับเข้ามาเหมือนเดิม ยังไงก็ยังที่หนึ่งอยู่ฮะ ยึดตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อย สับขึ้นเกียร์ห้ากระโดดเหาะออกตัวไปชนเสาไปเล็กน้อย ยังไม่ถึงกับมีปัญหาอะไรมากฮะ ตอนนี้รถยังใช้งานได้อย่างปกติ วิ่งมาทั้งหมด สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอาละฮะ ตอนนี้ปาเข้าไปครึ่งทางแล้วครับ เข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เลี้ยวซ้าย โอ้โห ไหลลื่นไปตามหิมะครับ ถึงกับกระแทกข้างทางแทบจะทุกโค้งกันเลยทีเดียว ค่อยๆเบรก อันนี้จังหวะต้องค่อยๆเบรกแต่แต่ไป การขับบนหิมะนี่ถือเป็นอะไรที่อันตรายมาก เออ โค้งนี้พอไปได้สวย ด้านหลังนี่ยังคงไล่ต่อเนื่อง สนามนี้นี่ ณ จุดๆนี้บอกเลยว่าเลื้อยเป็นงู ต้องค่อยๆไป ขับอย่างมีสติ ท่ามกลางหิมะ อ่า โค้งอ่อนๆนิดๆหน่อยๆ พอได้อย่างนี้ บอกเลยว่าขับสบาย ด่านนี้แทบทั้งด่านนี่เหมือนเป็นการแข่งแรลลี่มากกว่านะ โชคดีที่รถขับสี่เวลามาเจอพื้นหิมะนี่ เป็นอะไรที่เหมาะสมกัน ถ้าให้เอารถขับสองมาขับบนทางหิมะนี่ตายแน่ๆ เอาละครับเส้นชัยอยู่แค่ด้านหน้า เข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อย ได้ที่หนึ่งมาครองอย่างง่ายดายเลยทีเดียว คะแนนนำขึ้นมาอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนสำหรับ การแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ Zenzozay ยังคงครองอันดับหนึ่งอยู่ฮะ โดยรถ acura nsx คู่ใจของเขา การแข่งขันนี้ส่งผลให้เขามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นถึง ห้าพันสามร้อยสี่สิบแปด คน มาสู่การแข่งขันในสนามที่สองของทัวร์นาเมนต์นี้ฮะ ถ้าเรามาแข่งโซโล่แบบนี้ เราก็สามารถที่จะเลือกรถคันไหนก็ได้ในการแข่งขันแต่ละคันไม่จำเป็นต้องเป็นรถคันเดียวกันเสมอนะฮะ เพราะฉะนั้น รถคันที่สองที่เราจะเลือกไปเจอในสนามที่สองนั้นก็ ต้องเป็นรถขับสี่ ดั้งเดิม เอาคันนี้ละกัน Lamborghini Huracan แอล พี หกหนึ่งศูนย์สี่ ต้องบอกเลยว่าลายสติกเกอร์อันนี้ออกแบบเองครับ เอา ลายเส้นสามสีมาทับกันเป็นธงชาติอิตาลี แล้วก็มาติดเป็นคาดแถบนิดๆหน่อยๆ เพิ่มความสวยงามของตัวรถ โอ้โห การแข่งขันรอบนี้มีรถ เอส ยู วี มาด้วยฮะ มา เริ่มออกตัว เจอกันในสนามที่สอง ข้างหน้าเป็น Ford อาร์ เอส สองร้อย อยู่ในอันดับที่เจ็ดฮะ แซงไปแล้วครับ โอ้ Lamborghini นี่แรงสุดๆครับ จังหวะนี้ เจอทางโค้งแรกครับ โอ้โห วิ่งลูดเข้าไปสามคันรวด โอ้ย เกือบชน โอ้โห ผ่านมาได้ยังไงไม่รู้ งงตัวเองเหมือนกัน ขับมาได้ยังไงวะเนี่ย เอาละ เหลืออีกแค่สองคันเท่านั้นครับ ที่นำอยู่ด้านหน้า เป็น Lamborghini โอ้ย เลยเลยหกหกหก เราก็นึกว่าจะแหกโค้งฮะ มีช็อตให้เสียว เอาตูดชนไปหน่อยนึง โค้งนี้แหละครับ โอ้โห สับตูด ดันแลนด์โรเวอร์ กระเด็นออกข้างทางไป แล้วก็ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง วิ่งด้วยความสบายใจครับ จังหวะนี้ ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย จากการผ่านเพียงไม่กี่โค้ง ตรงนี้เป็นทางตรงยาว วิ่งได้ยาวๆเลยฮะ มีโค้งอ่อนๆ โอ้โห ต้องเน้นแบบว่าสไลด์เอาอย่างเดียว เอ้ย ข้างหลังมาแล้วว่ะ Lamborghini Huracan เหมือนกันนะ แสดงว่าตัวนี้เด็ดจริงสุดในรุ่น มันเป็นรถที่เดิมๆมาก็ถือว่าโหดแล้วนะ ขับง่ายมากเลย แทบไม่ต้องเซตอะไรเลยอะ เดิมๆก็เจ๋งละ หืม อุ้ยอุ้ยรูดป้ายแล้วชิบหายละ ข้างหลังยิ่งตามมาอยู่ ตอนนี้นี่เหมือนแข่งกันอยู่สองคนน่ะ ไอ้สีเทากับสีเหลืองฮะ ข้างหลังหายหมด ไม่เหลือรถคันไหนละ นั่นไง ไอ้เหลือง โอ้โห ไอ้เหลือง ติดตูดเลยเหลือง อุ้ย เข้าเส้นชัยแบบหวุดหวิด เกือบแล้วนะเมื่อกี้ ถ้าไม่ได้บล็อกไว้ก่อนนี่เสร็จมันแน่นอน มาอย่างแรงอ่ะ เกือบไม่รอดตานี้ แต่ก็ยังตีคะแนนนำมาอยู่ สี่สิบ พอยต์ ฮะ สองสนามที่แข่งไป เก็บคะแนน ยี่สิบ กับ ยี่สิบ ยังคงอยู่ในอันดับที่หนึ่ง แหม ก็ชนะอย่างเดียวนะ จะให้ล่วงไปอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ได้ <laughs> Lamborghini Huracan นะฮะ รอบนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมตัวเข้าสู่สนามที่สามกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นรถอะไร แล้วก็ด่านในการแข่งขันจะโหดแค่ไหน ส่วนใหญ่รถที่มีให้เลือกใช้นี่จะเป็นรถแรลลี่ซะส่วนมากนะ เพราะว่ารถแรลลี่จะทำขับสี่ Lamborghini นี่ก็แน่นอนอยู่แล้ว มิซูก็น่าสน แต่มิซูออกหลายงานแล้วอะ ไม่เอาดีกว่า หรือว่าจะซูบารุ ซูบารุคลิปแรกๆเราก็ออกเยอะแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปที่ขุมพลังคอโต้ ออดี้นั่นเอง มา มีให้เลือก Audi อาร์ แปด สองคัน มี ที ที เอส Coupe หนึ่งคัน แล้วก็ Audi Sport Quattro ตัวเก่าอีกหนึ่งคัน เราจะใช้ เอ่อ สองคัน เอาคันไหนดี เป็น Red Bull เอาคันนี้ละกัน จบ Audi ที ที เอส คันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเด็ดจริง เพราะว่าเป็นรถคันแรกด้วย คันแรกที่ให้เราเลือกมาเป็นรถของเราเองนะ ถัดจาก McLaren Senna ที่ตอนแรกให้ทดลองขับ Senna เสร็จก็มีให้เลือก สาม คัน ที ที เอส ก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นรถเริ่มต้นเลยทีเดียว มา เดี๋ยวรอบนี้จะเอามาเจอกับ เอ่อ Lamborghini Huracan นะ เมื่อกี้เห็นแล้วคันหนึ่ง โอ้โห ด้านหน้า Ford อาร์ เอส เจ้าเดิมเลยฮะ แล้วก็เจอกับจากัว มีอะไรอีก โค้งโค้ง โอ้โห อาร์ สามสอง ก็มารอบนี้ ทางตรงรู้สึกว่าจะยังตามเขาไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะ ต้องไปลุ้นกันทางโค้งแล้วแหละงานนี้ อ้าวแซงไปอีกคันหนึ่ง Ford อาร์ เอส สองร้อย เข้าโค้งอ่อนๆทางนี้ ด่านนี้ก็ค่อนข้างจะชำนาญทางและขับบ่อยมาก มาขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่แล้วฮะ เจอซีวิคคันเดิม โอ้โห มีการบล็อก มีการบล็อก เอาฉีกออกขวาเรียบร้อยแซง ขึ้นมาเป็นอันดับที่สาม อุ้ย เจอทางโค้ง โอ้โห สองคันหน้าเป็น Lamborghini Huracan อีกแล้วครับ แหม ตามอยู่สองคัน มีอวตารของโบ๊ทจะไปนอนกับเบลวูบี้นะ เรียบร้อยกินเรียบสองคันรวด อ่า ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ทิ้งสปอยเลอร์ไปแล้วเรียบร้อย สปอยเลอร์ถึงกับหลุด อ้าว มาได้ขึ้นทางแล้วตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆไป เรายังมีลุ้นอีก เนื่องจากว่าความเร็วของเราก็ถือว่าไม่เร็วเท่าไหร่นะสำหรับ Audi คันนี้ ถ้าเทียบกับคันหลังๆแล้ว ไวกว่ามากเลย อี Lamborghini Huracan นี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ตามเมื่อกี้ก็เห็นกันอยู่ว่าหวดกันอยู่สองคัน ตานี้ต้องมากินมันด้วย โอ้ทางตรงยาว ทิ้งห่าง เริ่มทิ้งห่างฮะ ทางโค้งหนัก แหมไม่ได้แอม จำทางได้เว้ยตรงนี้ อ่า เข้าโค้งแบบสวยงาม ข้างในอีกหนึ่งโค้ง เรียบร้อย เข้าโค้งแบบเรียบง่ายสบายๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็เข้าเส้นชัยกันไปแบบ หมูหมู เข้าไปที่หนึ่งอีกแล้วฮะ เก็บคะแนนรวม ยี่สิบ คะแนน ตอนนี้รวมเป็นทั้งสิ้น หกสิบ คะแนน ได้แชมเปี้ยนในครั้งนี้ละ โอ้ รางวัล เอารางวัลมา สิ่งที่เราต้องการคือ Mercedes-Benz จี ที โฟร์ ปี หนึ่งแปด โอ้แข่งมาแทบตายกว่าจะได้ เพื่อรถสี่ประตูคันเดียว ก็เดี๋ยวได้ไปลองกันนะ ว่ารถมันเจ๋งขนาดไหนนะครับ นี่ต้องแข่งจนกว่าจะได้มาเนี่ย รถไม่มีขายนะคันนี้บอกเลยไม่มีขาย อ่า ก็รับคะแนนกับรับเงินไปแบบ สบายๆ ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ง่ายมากเลย ฉลองหิมะกันเลยทีเดียว กลับมาอยู่กับ Audi ที ที เอส ฮะ แหมลูกรักไม่ทำให้ผิดหวังจริง เป็นคันแรกที่ได้มาเลยเนี่ย มีรถที่เลือกทั้งหมด สาม คัน แต่เราก็เลือก Audi ที ที เอส มา อ่า แจ้งมาแล้ว มีรถใหม่เข้ามา หนึ่ง คัน เดี๋ยวเราไปชมรถใหม่กันเลยดีกว่า ไป ไปกันที่บ้านของเราเลยแล้วกันนะ เปิดตัวกันมาอย่างหล่อเหลา Mercedes-Benz จี ที โฟร์ มาแล้ว เบนซ์สีเทา มาชมไฟหน้ากันนิดนึง โอ้โห ไฟหน้าก็สวยงาม ด้านหน้ามีตาเบนซ์แล้วก็ตะแกรงอันใหญ่โต ดูสง่า ดูเหมาะสมกับเป็นรถผู้ดี เรามาลองเปิดประตูเข้าไป แล้วก็เข้าไปลองนั่งในรถดู มา อื้อหือ ดูแล้วข้างในนี่ออกแบบคอกพิทได้แบบว่าแน่นมาก ฟังก์ชันอะไรนี่แบบมาเต็มสุดๆเลยนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูฮะ อือหือ เสียงเครื่องนี่แน่นใช้ได้เลยนะ คันนี้นี่เป็นเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด สี่พัน ซีซี ฮะ ท้ายนี่มาทรงเดียวกับ Porsche Panamera เลยนะ ทรงประมาณนี้เลย กลมๆนิดนึง อ่า ดูออกแบบดีไซน์สไตล์สวยเรียบหรูแบบรถยุโรป เข้มๆ ข้างในก็ถักด้วยด้ายสีเหลือง พอเถอะ เดี๋ยวจะกลายเป็นช่องรีวิวรถแทนละ ไม่ใช่ช่องเกมแล้วนะ อ้าวไป เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ออกไปซิ่งกันเลยดีกว่า มา เดี๋ยวไปลองดูประสิทธิภาพของมันกัน มันจะซิ่งได้ไวขนาดไหน อือหือ สวยหล่อเข้ม ออกจากบ้านหลังใหญ่ อื้อหือ คุมไม่อยู่ อัตราเร่งก็ถือว่าเร่งดี แล้วก็รถค่อนข้างที่จะหนักมาก เดี๋ยวก่อนต้องเบรก อื้อหือ คันนี้นี่ลืมบอกว่าเป็นรถ All Wheel Drive จากโรงงานเลยนะ ปกติเบนซ์ก็จะชอบทำเป็นขับหลังเหมือนกับ บี เอ็ม แต่คันนี้ไม่ คันนี้ All Wheel Drive เขาบอกว่าคันนี้เนี่ยตั้งใจจะทำมาสำหรับมาชนกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series แปด โดยเฉพาะเลย แต่ว่า บี เอ็ม Series แปด นี่จะทำเป็น สอง ประตูนะ ไอ้เจ้าตัวนี้นี่จะมาแบบ สี่ ประตู ก็หล่อดี เดี๋ยวลองเอาไปซิ่งแดกให้ดูแล้วกัน ส่งท้ายสนามเดิมกับ acura nsx ตอนแรกเลย มาจัดไปดูความดุดันของเจ้า Benz เอ เอ็ม จี จี ที โฟร์ จี ที หกสิบสาม เอส ตัวเครื่องขนาดเริ่มเพิ่มเลยนะ อ้าว มาดูคู่ปรับแต่ละคันจะเจอกับรถอะไรบ้าง มองไม่เห็นเลยเว้ย มืดไปหมด อ๋อ ขวามือไฟท้ายเหมือนออดี้ อ้าว ไปออกตัว อืม คันนี้นี่ยังไม่ได้แต่งฮะ เป็นรถเดิมๆ ออกตัวก็ยังสูสีกับรถคันอื่นอยู่ ไปละ เริ่มเข้าเกียร์ห้า ไปอีกนิดลูก ไปอีกนิด ดูภายในดีกว่า ตื่นเต้นดี เร้าใจ เอาละ สับขึ้นเกียร์ที่หก อันนี้เดิมๆเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้แต่งเลยนะ วิ่งไปสามร้อยละ ไป อุ้ย จากเกียร์ที่เจ็ดแล้วเนี่ย ไปเร็ว ไปเร็ว ชิบหายแล้วแหกโค้ง โอ้โห ลงข้างทางเลยทีนี้ อืม ถ้าเป็นรถจริงที่เสียหลักเละไปแล้วเนี่ย เฮ้ย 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 อย่า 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 โอเค ยังทรงตัวอยู่ ต่อให้เสียหลักไป คู่ต่อสู้ก็ยังตามไม่ทันนะ แหม มาแรงจริงของเขานี่ หักเลี้ยว นี่ โชว์หน้าแบบเท่ๆไปตอนจบ ในที่หนึ่ง Mercedes-Benz ซี หกสาม ตามหลังมาเลยนะ โอเคครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน และใครที่เพิ่งมาดูครั้งแรกอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เราจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะฮะ คลิปหน้าอยากจะเห็นเราเอารถอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกนะ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวรถให้ดูกันอีกในคราวหน้า ไปแล้วครับผม
Right up for another amazing banger by Lex Blaze and Daddy Paul. Touchdown at Heathrow, D P and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek, yo. Need to get girl with an extremely deep. C six midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them.